สวัสดีครับ ผมเพชรริวกิครับ
ค่าย
ค่ายศิษย์ครูแพรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาได้นานอยู่ครับ
ประมาณกี่วัน
ประมาณ 7 ถึง 10 กว่าวัน
ซ้อมอยู่ที่
ที่ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีพ่อเมฆครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ 60ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยวงในครับ เข่า
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเทพประธานเคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเตะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เข้าในอย่างเดียวครับ
แล้วอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้กับใครตอนนั้น
ต่อยไว้กับลูฟี่ครับ ลูฟี่เดอะเบส
ที่ เป็นไง
อุดรชนะคะแนน
ชนะเขามาตอนนั้นต่อยไว้ที่
ครับ ที่ 57 ครับ น้ำหนักปล่อยครับ
อ๋อต่อยไว้ที่เวทีไหนจำได้ปะ
ที่เมกะไฟครับ
อ๋อตอนนั้นก็คือปล่อยต่อย
ครับ
แล้วชนะเขาแล้วก็หยุดโควิดเลย
ครับ
หยุดไปทั้งหมดกี่เดือนของเรา
หยุดไปเกือบปีเลยครับ
โอ้แต่ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ครับ เพิ่งกลับมาครับ
เพิ่งกลับมาแต่ก็ร่างกายพอได้ไหมร้อยยัง
เต็มที่ ได้ครับ
ได้อยู่นะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
40-50 ครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ให้กำลังใจนะครับ เต็มที่ครับขอบคุณครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับผมครับ